โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ การประดิษฐ์กระถางจากขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว นำโดยนางมัณฑการเสมียนรำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทไธสง นางสาวนิตยากันหา นางสาววริศราลิไทยสงฆ์ ครูกศน.ตำบลมะเฟือง
สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์โชคศรีครับ
สวัสดีครับผมนิพนธ์วิสาระ
สวัสดีค่ะ สุชาวลีบัณฑิตค่ะ
จาก
จากกศน.
กศน. อำเภอพุทไธสงครับ
อำเภอพุทไธสงค่ะ
โครงงานประดิษฐ์กระถางจากขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันมีการใช้ขวดพลาสติก ในการบรรจุอาหารและเครื่องดื่มเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสะดวกในการใช้งานหาง่ายและมีราคาถูก ส่งผลให้เกิดขยะ ที่ก่อให้เกิดปัญหาของสิ่งแวดล้อมต่างๆ มากมาย เพื่อลดปัญหาขยะ คณะผู้จัดทำจึง นำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมา ทำเป็นกระถาง เอาของเหลือที่ใช้แล้วมาทำให้มีมูลค่าและเพื่อเกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม
วัตถุประสงค์โครงงาน 1. เพื่อนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์ 2. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อฝึกสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ 4. เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูกและให้ความสวยงาม
สวัสดีครับ ผมมานำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการโครงงานครับที่ต่อไปนี้มีขวดพลาสติก มีไม้บรรทัด มีคัตเตอร์ มีดินสอ มีกรรไกร และมีสีเคมีครับ เราไปทำกันเลยดีกว่าครับ
นำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วเอามาทำความสะอาด แล้วเอามาลงลวดลายตามจินตนาการ และตัดให้เป็นรูปเป็นร่าง แล้วนำมาเจาะรูเพื่อระบายน้ำไปประกอบชิ้นงาน
แล้วก็ตัดให้มันเป็นลวดลาย แล้วก็เอาไปลงสี ลงสี ลงสีรอให้แห้ง แล้วก็เอาไปใส่ดิน ใส่ต้นไม้ แล้วก็เอาไปใส่ของที่วัสดุที่เหลือใช้ ไปตกแต่งให้มันสวยงาม
สามารถนำไปห้อยเป็นโมเดลได้นะคะ เพื่อความสวยงามหรือจะนำไปวางตามสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
นักศึกษา ได้บทสรุปนะคะจากการทำโครงงานนะคะประดิษฐ์กระถางจากขวดพลาสติกที่เหลือใช้แล้วได้อย่างไรบ้างคะ
เป็นการสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการ ลดภาวะขยะพลาสติก ลดการพื้นที่ในการเพาะปลูก มีความสวยงาม และสามารถนำมาใช้ปลูกต้นไม้ได้อย่างดีนะคะ
นักศึกษาคะจากโครงงานนี้นะคะนักศึกษาได้ประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ได้ฝึกการทำงานเป็นทีมครับ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
รู้จักวางแผนในการทำงาน
ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ติดตามที่ดี
ฝึกสมาธิครับ
ประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูก
นักศึกษาคะ จากการทำโครงงานอันเนี้ยนักศึกษาได้นำไปใช้ในชีวิตจริงแล้วเป็นผลอย่างไรบ้างคะ
ช่วยลดขยะที่บ้านค่ะ สามารถนำมาเพาะปลูกลดพื้นที่การเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เพื่อตกแต่งสวยงาม หรือว่าเราปลูกผักได้ค่ะ
สามารถนำขวดที่ตัวเองดื่มแล้วมาทำให้มันแบบสวยงาม เกิดประโยชน์ผลและรายได้
นำมารีไซเคิล ฝึกทักษะ ฝึกจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ขอจบ
ขอจบการนำ
ขอจบการนำเสนอ
การนำเสนอ
เพียง
เพียง
เพียงเท่า
เท่า
เท่านี้
นี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ